นี่คือจิตวิทยาสายมืดในการทำให้คนคิดถึงคุณและภาวะพะวงถึงคุณตลอดเวลา มันคือเทคนิคของ push and pull ครับนั่นคือการผลักและการดึง คือเวลาที่เขาให้ความสนใจคุณเนี่ยให้คุณก็ให้ความสนใจเขาแบบสุดๆเลยนะครับดูแลเอาอกเอาใจแบบสุดๆครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขาเริ่มเงียบให้คุณเงียบด้วยเหมือนกันครับคุณไม่ต้องสนใจกลับมาโฟกัสในชีวิตของตัวเองครับแต่เวลาเขาเข้ามาในชีวิตก็ให้คุณ act art กับเขาเนี่ยใส่ใจแบบสุดๆดีแบบสุดๆแต่พอเขาถอยเนี่ยให้คุณถอยออกมาเช่นเดียวกันครับสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเอ๊ะสงสัยว่าทำไมเวลาเขาห่างทำไมคุณไม่ตามนะครับมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าหรือคุณมีคนใหม่หรือคุณมีคนอื่นเอ๊ะแต่ว่าเวลามาคุยกับคุณเนี่ยแต่คุณก็คุยดีด้วยเนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามันมีความสับสนในอารมณ์ครับและมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกสับสนว่าคุณเป็นยังไงกันแน่และจะตามติดชีวิตของคุณมากขึ้นตามดูชีวิตของคุณมากขึ้นและภาวะพะวงชีวิตของคุณมากขึ้นครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตนี้เบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่นแต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียวซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 6,890 บาทครับทนไป นะครับถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่พอทนไปถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณเอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณโดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับหรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ10ท่านแรกนะครับถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย